สวัสดีครับ ช่องณสารพัดคลิป มีหลายๆคนนะครับที่เข้า Facebook แล้ว ยังไม่รู้ว่าจะเอาลิงก์ Facebook มาจากไหนคัดลอก Facebook มาจากไหน วันนี้เราจะมาสอนวิธีการคัดลอกลิงก์โดยการหาลิงก์ Facebook ของเราไปวางไว้ใน YouTube ไปวางไว้ใน Instagram เอาไปวางไว้ในสถานที่ต่างๆ ให้คนติดตามช่อง Facebook ของเราได้ เรามีวิธีการอย่างนี้ครับ ก่อนอื่นแตะเข้าไปที่ Facebook ไอคอน Facebook แตะเข้า Facebook ของเราครับ เมื่อเข้า Facebook ของเราเรียบร้อยแล้ว แตะไปที่ขีดขีด3ขีดมุมขวาบนครับ แตะไปเลย ประมาณนี้ครับ แล้วก็แตะโปรไฟล์ของเรา ตัวนี้ครับ แตะไปเลย ตัวนี้ครับ แตะเข้าไป เมื่อแตะเข้าไปแล้วครับ จะขึ้นปกโปรไฟล์ของเราเองครับ โปรไฟล์ประมาณนี้ครับ แตะเห็นไหมครับ ที่เขียนว่าเพิ่มลงในสตอรี่จะมีจุดไข่ปลาเรียงกันด้านขวามือนะครับ แตะไปเลยครับตัวนี้ครับนะครับ จะขึ้นตัวนี้ขึ้นว่าการตั้งค่าโปรไฟล์ แก้ไขโปรไฟล์ คลัง ดูในมุมมองของบันทึกกิจกรรม จัดการโพสต์ ตรวจสอบโพสต์และแท็ก ดูทางลัดความเป็นส่วนตัว ค้นหาโปรไฟล์ อันนี้แหละครับ ข้างล่างนี่เลย ลิงก์โปรไฟล์ของคุณ ตัวข้างล่างนะครับ ลิงก์โปรไฟล์ของคุณ ลิงก์บน Facebook สำหรับคุณโดยเฉพาะก็ตัวนี้แหละครับ แต่คำว่าคัดลอกลิงก์ครับ ถ้าใครอยากจะคัดลอกลิงก์ไปวางไว้ยัง Facebook ต่างๆ หรือว่าวางไว้ในโพสต์ของ YouTube ของ Line หรือว่าของ Instagram แต่คำว่าคัดลอกลิงก์ครับเรียบร้อยครับ คัดลอกลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วออกจาก Facebook ก่อนครับ ออกจากหน้าปกโปรไฟล์ของเราก่อน ออกมาเลยครับ เข้าสู่หน้าหลัก Facebook เรามาลองเอาลิงก์ Facebook วางไว้ดูครับ แต่นี่ครับลองดูครับ แตะแช่ไว้แล้วก็วางครับ วางประมาณนี้ครับ ลิงก์ Facebook ของเราจะประมาณนี้ครับ จะขึ้นปกหน้าโปรไฟล์ของเราเองครับ แล้วก็กดโพสต์ลองดูครับ กดโพสต์ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ โพสต์ขึ้นมาแล้ว โพสต์ของเรามานี้ครับ ลิงก์ Facebook หาได้ง่าย ดังต่อไปนี้ ทบทวนใหม่ครับ กดขีดขีด 3 ขีดมุมขวาครับ แตะเข้าไป แล้วแตะโปรไฟล์ของเราครับ แล้วก็แตะจุดๆข้างๆคำว่าเพิ่มลงในสตอรี่จุดไข่ปลา3จุดตรงนี้ครับ แตะเข้าไป จะขึ้นตรงนี้ครับ การตั้งค่าโปรไฟล์ แล้วก็ข้างล่างจะเขียนว่าลิงก์โปรไฟล์ของคุณ ลิงก์บน YouTube สำหรับคุณโดยเฉพาะ แล้วก็มีสี่เหลี่ยมคำว่าคัดลอกลิงก์ ถ้าใครจะคัดลอกลิงก์ Facebook ก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยครับ แตะกันเลยครับ ประมาณนี้ครับ วิธีการคัดลอกลิงก์ Facebook ง่ายๆ เอาไปวางไว้ในตำแหน่งต่างๆ วางไว้ใน YouTube ก็ได้ใน Facebook ก็ได้ใน Instagram หรือว่าสถานที่ต่างๆ ก็สามารถไปโปรโมตตัวเองได้ครับ โปรโมตตัวเองได้ผ่าน ลิงก์ของชีลอง ลิงก์ของ Facebook ได้ครับ วันนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังกันนี้ครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ